สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป Random รักเก่านะคะ จะไปดูพลังงานกันนะคะ ว่าเรื่องราวของคุณนะคะ กับคนเก่านะคะ จะเป็นยังไงนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู มาดูพลังงานกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมถึงกลายเป็นคนรักเก่ากันไปแล้ว อ่ะ เรื่องราวเป็นอย่างไร เราสองสามคนนะ เนี่ย มาถึงก็แบบเราสองสามคน ตัวคุณอะนะคะ ไม่เอาเนาะ ไม่เอาเลยอะ เหมือนคุณนะ เป็นคนที่แบบอยู่ในศีลในธรรม เรื่องอะไรที่แบบผิดบาปไม่ดี โดยเฉพาะศีลข้อ3นี้คือแบบ ไม่เอาเลยอะนะ ใครอยากจะอยู่ก็อยู่ไป ใครอยากจะรักกันก็รักกันไปนะ แต่ตัวคุณไม่เอาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์แบบว่าเราสองสามคนแบบนั้นน่ะ ตัวคุณรู้สึกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่า ไม่เอานะคะ แต่ว่าบางท่านนะ มันอาจจะเป็นเหมือนแบบเรื่องในอดีตที่แบบว่าคุณแบบอาจจะเคยคบกันมาก่อน แต่ว่าตัวเขาอะเหมือนเคยแบบไปมีคนอื่นไปดึงใครเข้ามาอะไรแบบนี้ นะคะ แล้วก็จบกันไปแล้วด้วยแหละเนาะ แล้วก็เหมือนว่าเขาอะกลับมาง้อคุณนะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันเสียความรู้สึกไปแล้วอะ แล้วก็ ไอ้เรื่องของการนอกกายนอกใจอะ มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ตัวคุณ ไม่โอเคอะนะคะ คือคุณแบบไม่เอาอะ ไม่เอาคนที่เขาแบบทำผิดต่อคุณ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณอะเนาะ นะ ทีนี้คนนั้นอะเขาก็แบบคงมาตามง้อคุณแหละนะคะ แต่คือตัวคุณเองอะก็ ชัดเจนกับตัวเองอะนะว่าไม่เอาไม่อยากกลับไปนะ คนเจ้าชู้อะกลับไปอะ เดี๋ยวมันก็จะมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆอีกอะนะคะ คุณก็เลยคิดว่าฉันอยู่ของฉันคนเดียวละดีแล้ว นะ อยู่เป็นโสดก็มีความสุขดี ไม่ต้องมานั่งหึงนั่งห่วง ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าคนของเราจะนอกใจไปหาใครนะคะ ทุกวันนี้บางท่านนะ คุณรู้สึกเป็นโสดและสบายใจมากกว่านะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้ามีแฟนนะ ก็ต้องมานั่งกังวลนะคะ ว่าแฟนเราจะหายหรือเปล่า แฟนเราจะไปไหนกับใครหรือเปล่า แฟนเราจะแบบ ไปมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้คือไม่มีก็ไม่ต้องห่วง ไม่มีก็ไม่ต้องมานั่งคอยตามคอยเช็คอะนะคะ แล้วสิ่งที่คุณได้ก็คืออิสระด้วยอะนะคะ อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำอะเนาะ นะ ที่ผ่านมาบางท่านเหมือนตอนที่คุณมีคู่มีแฟนอะ คุณรู้สึกเหมือนถูกขังอะ เหมือนไม่ค่อยมีอิสระ เหมือนแบบอยากจะไปไหนอยากจะทำอะไร ก็ไม่ค่อยได้อะนะคะ ก็ต้องตัวติดกันอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนว่า เหมือนแบบคนเก่าคนนี้ก็ยังแบบตามตื้อคุณอยู่ดีอะเนาะ แต่ตัวคุณก็แบบยังไม่ใจอ่อนนะ ยังแบบว่า ตั้งกำแพงไว้อยู่อะนะคะ ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาเข้ามานะ แต่ตัวคุณอาจจะมองว่า อ๋อ อยากจะแบบเปิดโอกาสให้กับคนใหม่มากกว่า แล้วก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับคนที่เขา เป็นคนที่ดีจริงๆอะเข้ามามากกว่า ประมาณนี้เนาะ คือแบบใครก็ได้อะที่ไม่ใช่คนเก่าอะ <laughs> คือไม่อยากได้คนเก่า อยากได้คนใหม่ อยากได้คนดี อยากได้คนที่ใช่ อยากได้คนที่แบบ นะ คนที่แบบว่า บางท่านอาจจะแบบ ไปไหว้ไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อะนะคะ อือฮึ <coughs> โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าคุณเจอคนที่เขาแบบหลายใจอะ คุณก็ไม่อยากจะ ไปเป็นตัวเลือกทางเลือกอะไรของใครด้วยอะ คุณรู้สึกมันเสียเวลาน่ะ เนาะ ถ้าหากว่าแบบเป็นคนที่ใช่ก็ใช่เลย ก็คบเลยสิ จะมานั่งเลือกกันทำไมอะนะคะ ประมาณนี้นะ <coughs> ทีนี้ไปดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เขาเป็นยังไง เหมือนว่าบางท่านอาจจะทำงานอยู่ด้วยกันนะเนี่ย ทำงานอยู่ในที่เดียวกัน หรือว่ายังแบบต้องเกี่ยวข้องอะไรกันอยู่ เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไร ถ้าหากว่าต้องทำงานด้วยกันยังเจอกันอยู่อะนะคะ เหมือนเขาก็พยายามจะทักนะ พยายามจะชวนคุย แต่เหมือนคุณนะไม่อยากคุย <laughs> เขาก็คงจะแบบนะ เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอ้าง เอาเรื่องงานอะไรมาอ้างอะนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าได้เจอคุณได้อยู่ใกล้คุณอะไรแบบนั้น นะ แต่เหมือนตัวคุณก็แบบไม่อยากเจอไม่อยากคุยอะนะ เหมือนคุณรู้สึกว่ามีอะไรก็พูดให้จบเนาะ แล้วก็พูดแค่เรื่องงานก็พอหรือว่า ไม่อยากเจอตัวนะ อาจจะแบบมีอะไรก็ฝากคนอื่นมาบอกละกันอะไรประมาณนั้นนะ เหมือนแบบไม่ค่อยอยากเจอหน้าเขาตรงๆอะนะคะ แต่เหมือนเขาก็แบบพยายามนะที่เหมือนกับว่าแบบอยากจะสื่อสารนะคุณ อยากจะทักหาคุณ อยากจะขอโอกาสจากคุณ นะ แต่ตัวคุณอาจจะแบบเก็บตัวเงียบไปแล้วอะนะคะ ไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับเขาแล้วอะเนาะ ไอ้ความเงียบของคุณตอนนี้อะนะคะ มันก็ทำให้คนคนนี้เขารู้สึกเหมือนแบบ ไม่สบายใจอะดูเหมือนแบบกระวนกระวาย ดูเหมือนแบบว่า มีความแบบ สงสัยอะนะว่าแบบทำไมคุณนิ่งจังทำไมคุณแบบไม่หือไม่อือทำไมคุณไม่คุยกับเขาเลย ทำไมคุณแบบว่า ไม่อ่านข้อความเขาทำไมคุณไม่ตอบไลน์เขาอะไรแบบเนี้ยนะ นะไอ้ความนิ่งเงียบของคุณเนี่ยมันทำให้คนคนนี้เหมือนแบบประสาทเสียนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกเหมือนกลัวกังวลด้วยนะว่าคุณน่ะที่คุณแบบไม่สนใจเขาที่คุณไม่ตอบเขาคุณน่ะ มีคนใหม่หรือเปล่าคุณน่ะไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เนาะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนสำคัญของคุณไง แล้วคุณไม่ได้สนใจข้อความหรือไม่ได้สนใจอะไรที่เขาพูดเลยอ่ะ นี่แหละมันก็เลยแบบทำให้เขาคิดอะเนอะแบบเอ้ยสงสัยคุณมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีนะ คุณอาจจะไม่ได้มีนะคุณแค่แบบไม่อยากคุยอะ แต่ด้วยความที่ตัวเขาเองอะอาจจะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้อะ สไตล์คนเจ้าชู้อะ เป็นยังไงอะเขาก็จะคิดว่าคนอื่นเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ใช่ไหมถ้าตัวเขาเป็นคนเจ้าชู้ถ้าตัวเขาเป็นคนที่แบบไม่ซื่อสัตย์กับคุณชอบทำอะไร แอบทำอะไรลับหลังชอบโกหกอะไรแบบเนี้ยถ้าเขาเป็นอย่างนั้นน่ะเขาก็จะคิดว่าคนอื่นน่ะเป็นเหมือนเขาอะเป็นเหมือนที่เขาเป็นน่ะ แต่จริงๆแล้วตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แค่แบบว่าฉันไม่ได้อยากคุยไม่ได้อยากตอบโต้อะไรฉันอยากอยู่เงียบๆซึ่งเขาก็แบบ ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นน่ะนะคะ นะแล้วเหมือนเขาก็ดูร้อนรนไปสืบไปส่องไปหานะคะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไปส่องอะนะว่าคุณน่ะ แบบ ไปคุยอะไรกับใครหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะเหมือนแบบอยากรู้นะคะ อือฮึ ที่ผ่านมาเหมือนว่าคนคนนี้ถ้าเขาเคยแบบว่าโกหกอะไรคุณไว้อะตอนนี้ไอ้สิ่งที่เขาโกหกไว้อะ มันน่าจะแบบ ค่อยๆทยอยออกมาทีละเรื่องสองเรื่องสามเรื่องแล้วแหละเนาะที่เขาเคยโกหกคุณไว้อะซึ่งมันก็ปิดไว้ไม่มิดแล้วแหละนะคะต่อให้เขาจะพยายามแบบวิ่งแบบปิดเนาะ หรือว่าพยายามจะแบบ อธิบายหรือว่า <laughs> หรือพยายามจะแถนะ แต่ก็ไม่เป็นผลแล้วอะนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาโกหกไว้อะนะ มันก็เหมือนกับว่า มันก็หลุดเองแหละเนาะโกหกอะคนพูดโกหกอะ พูดมา3ครั้ง4ครั้งอะมันจะไม่มีครั้งไหนเหมือนกันเลยนะ เพราะว่าโกหกไปเรื่อยอะก็จะจำเรื่องไม่ได้หรอกนะคะว่าโกหกอะไรคุณไว้บ้างอะเนาะ นะทีนี้ก็วุ่นวายเลยนะคะเพราะเหมือนว่าแบบ เหมือนเขาก็คงจะรู้สึกว่า เขาไม่อยากให้คุณรู้อะเนอะไอสิ่งที่เขาแบบแอบทำอะไรไว้อะ เพราะว่าถ้าคุณยิ่งไปรู้ข้อมูลของเขาเยอะอะมันก็ ทำให้เขาแบบ ดูไม่ดีใช่ไหมดูแย่อะไรแบบนี้เนอะ นะคะซึ่งมันก็แย่จริงๆนั่นแหละเนาะ ยิ่งเขาพยายามจะปิดมากเท่าไหร่อะนะ มันก็ยิ่งปูด <laughs> ไปปิดตรงนั้นแต่ตรงนี้ปูดอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ อ่ะ เหมือนว่าตัวเขาก็ <coughs> เหมือนแบบว่าอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ อยากจะกลับมาเหมือนแบบมาพยายามนะมาทุ่มเทให้คุณนะ แต่เหมือนบางทีมันก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วอะ อย่างเช่นแบบเรื่องบางเรื่องอย่างเงี้ยที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะแบบเหมือนเคยแบบร้องขอให้เขาทำให้คุณนะเนาะ แต่ที่ผ่านมาเขาไม่ทำ แต่อยู่ๆมาตอนเนี้ยเขาแบบอยากจะมาทำไอ้เรื่องเหล่านั้นให้คุณน่ะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าแบบ มาทำทำไมอะเนาะ มันช้าไปแล้วมันสายไปแล้วตอนนั้นอยากให้ทำ แต่เขาไม่ทำตอนนี้อยากจะกลับมาทำแต่คุณก็ไม่ได้ต้องการแล้วอะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า แบบมาทำในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการแล้วแล้วก็มาทำในวันที่มันสายไปแล้วอะนะคะ ตัวเขาเองก็ดูเหมือนแบบว่าร้อนรนมากเลยนะ เหมือนกับว่าจะทำยังไงดีนะ ให้คุณพอใจจะทำยังไงดีนะให้คุณแบบหายโกรธเขา นะคะ <coughs> นั่นแหละ เนาะ เหมือนแบบ คนที่แบบทำอะไรผิดอะแล้วพยายามจะแก้ตัว นะแก้ไขแก้ตัว นะ แต่คุณก็แบบนิ่งมากอยู่ดีนะคะ โอเคพลังงานของเขาก็ประมาณนี้แหละ ยิ่งคุณนิ่งมากเท่าไหร่เขาก็ ยิ่งเครียด วิ่งวุ่นเลยนะ นะ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีกันขึ้นมานะคะ มีธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิก บางท่านก็ธาตุลมเข้ามานะ มิถุนตุลกุมบางท่านธาตุไฟด้วยกันนะเมษสิงห์ธนูนะคะ โอเคอ่ะ ตอนนี้ก็มีคนกำลังแบบว้าวุ่น ว้าวุ่นวิ่งไปวิ่งมานะ ทีนี้มาดูแนวโน้มทิศทางนะคะ แนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะ ดูเป็นแนวทางนะคะ <coughs> ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ พลังงานบางท่านสลับฝั่งกันได้ ไปสลับฝั่งกันเอาเองนะคะ <coughs> นั่งถือดาบมาเลยอะควีนดาบไม่เอาอะเนาะชัดเจนนะตอนเนี้ย แล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหนตัวคุณก็ รู้ทันไปหมดแล้วตอนนี้ รู้ทันหมด นะ แต่ว่าบางท่าน คุณเองอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์นะคะ เหมือนกับว่าบางคนน่ะถ้าเขาอะ เริ่มต้นที่จะโกหกอะเขาก็ต้องโกหกไปให้สุดทางนะ จริง คนบางคนน่ะไพ่บอกว่าถ้าโกหกตั้งแต่แรกแล้วอะเขาก็จะเหมือนแบบ จะพยายามดันทุลังน่ะโกหกไปจนสุดทางอะโกหกไปจนแบบ ให้คุณแบบกลับไปเชื่อเขากลับไปไว้ใจเขาอะไรประมาณนั้น นะคะ คือ ถ้าตัวคุณนะก็พอจะรู้อะเนอะว่า ตัวเขาว่าเป็นคนยังไงนิสัยยังไงอะ อันเนี้ย ตัวคุณเองอะน่าจะแบบประเมินสถานการณ์ได้แหละนะคะถ้าหากว่าเขามาพูดมาบอกมาทำอะไรมา take action อะไรกับคุณก็ตามอะนะคุณก็น่าจะดูออกแล้วนะว่าเขาว่ามาแบบไหนจริงหรือไม่จริงอะเนาะ คือแบบอันไหนพูดจริงอันไหนพูดโกหกอะตัวคุณเองก็ต้องแบบว่าตั้งสติให้ดีอะนะคะ เนาะ <coughs> เพราะว่าคนคนนี้เหมือนว่าเขาสามารถที่จะแบบ กลับผิดให้เป็นถูกถูกให้เป็นผิดได้อะ เหมือนเป็นแนวแบบว่าบางท่านอาจจะเจอคนที่เขาเหมือนแบบ ปั่นหัวคุณนะปั่นหัว gaslighting อะเนาะ นะเหมือนแบบมาปั่นคุณทั้งที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนผิดแต่เขาสามารถพูดให้คุณนั่นแหละเป็นคนผิดได้อะ ส่วนตัวเขาว่าเป็นคนถูกอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นแนวแบบ gaslight นะ อือฮึ นะคะฉะนั้นคุณเองก็ต้องดูดีๆอะเนาะ อ๋อ มันดูเหมือนแบบไม่ค่อยน่าไว้ใจ เหมือนยังมีคนที่แบบพยายามจะดันทุลังโกหกคุณ แต่ถ้าหากว่าตัวคุณรู้ความจริงทุกอย่างแล้วนะคะ ก็อย่าไปบอกเขานะว่าคุณนะรู้ นะคะ เก็บไว้นั่นแหละนะข้อมูลที่คุณรู้มานะคะเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ก่อนนะคะ ถ้าเขาอยากจะโกหกคุณต่อหรือเขาอยากจะแถอะไรต่อไปก็ให้เขาแถไปเลยนะ แล้วคุณน่ะ ค่อยจัดการทีเดียวเนาะ ไม่ต้องพูดเยอะ นะคะ นิ่งๆไว้ก่อนเนาะ อยากพูดอะไรอยากทำอะไรปล่อยเขาไป นะ ให้เขาพูดจนจบให้เขาทำทุกอย่างจนเสร็จ แล้วคุณค่อยแบบจัดการทีเดียวแล้วก็ดาบเดียวจบนะ ไม่พูดเยอะไม่เว่นเวอ นะคะ ประมาณนั้นนะ <coughs> แล้วก็ เหมือนแบบต้องระวังอ่ะคนที่ทำที เหมือนว่า มาทำดีกับคุณ แต่มันดูดีแบบผิดปกติอ่ะ เพราะมันไม่น่าเป็นไปได้อ่ะ มันเหมือนกับแบบมันหลอกให้คุณตายใจ อาจจะเหมือนแบบมาแสดงละครตบตาหลอกให้คุณตายใจทำตัวน่าสงสารบ้างละ นะ แต่งเรื่องบ้างละให้คุณแบบสงสารเขาเห็นใจเขาอย่างนั้นอย่างนี้ นะ หรือว่าโยนขี้ให้คนอื่นอะนะคนอื่นน่ะผิดหมดเลย ตัวเขาน่ะเป็นเหยื่อ เล่นบทเหยื่อก็มานะ เนี่ยแหละต้องแบบดูดีๆเพราะไพ่บอกว่าจริงๆคนคนนี้เขาไม่ใช่เหยื่อแต่เขาแค่เล่นบทเหยื่อนะคนอย่างเขาน่ะหรอจะเป็นเหยื่อใครอะ ไม่มีทางอะ มีแต่เล่นบทเหยื่อทำตัวน่าสงสารให้คุณนะเห็นใจเขาแล้วก็ให้คุณนะรับเขากลับมา เนาะ ดูดีๆแล้วกันนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่การอ่านไพ่ให้ฟังนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะมันก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอะไรของใครเนาะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆ นะ คนที่จะพิจารณาและตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคือตัวคุณนะ นะคะ ตัวคุณต้องมีสติแหละเนาะแล้วคุณอาจจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วก็ถ้าคุณมีสติ แล้วคุณแบบจับพิรุธได้ดูคนออกอ่านคนเป็นนะยังไงนะคุณก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนคนนี้หรอก นะคะ บางท่านเหมือนว่าคุณเจอคนที่เขาเป็นแนวเหมือนแบบว่าชอบควบคุม control ชอบบงการเป็นแนวเหมือนแบบ narcissist เนาะ ก็ ประมาณนี้แหละเนาะ narcissist บางทีก็ชอบทำตัวน่าสงสารชอบเล่นบทเหยื่อนะคะ ตัวคุณน่ะไม่ต้องเครียดหรอกนะคะ คุณต้องเป็นคนที่มี standard ที่ชัดเจน มี boundaries นะคะ มีการขีดขอบเขตที่ชัดเจนกับตัวเองด้วยเนาะว่าใครทำอะไรกับคุณได้หรือไม่ได้ นะคะ เนาะ คนอื่นเขาจะได้แบบเกรงใจคุณนะ ไม่ใช่คิดว่าจะทำอะไรกับคุณก็ได้ นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าตัวคุณรู้สึกแบบโอ๊ยฉันแบบ กังวลไม่สบายใจไม่รู้จะยังไง อาจจะไปปรึกษาส่วนตัวดูก็ได้นะคะ อาจจะไปปรึกษาส่วนตัวไปเช็คส่วนตัวดูนะ แล้วก็บางท่านเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้ คนมียศมีตำแหน่งได้ นะ บางท่านอาจจะอายุต่างกันนะคะ อ่ะ แต่เหมือนไพ่แบบขึ้นมาเตือนน่ะว่าคนที่เขาเคยเป็นยังไงอะเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วสิ่งที่เขามาทำตัวน่าสงสารนะมันก็เป็นแค่การแสดง นะ แต่คุณต้องพิจารณาตามความเป็นจริงของคุณนะคะเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะ อย่าเอาพลังงานในคลิปนี้ไปตัดสินใจอะไรนะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีธนูขึ้นมา เนาะ ระวังคนมีเล่ห์เหลี่ยม เนาะ ถ้าคุณน่ะเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอะตัวคุณก็ต้องมีหนามแหลมคมไว้ป้องกันตัวเองเหมือนกันเนาะ ก็คือถ้าเราเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอะตัวเราก็ต้องมีสติมีปัญญา อันเฉียบคมของเราอะเนอะเอาไว้ใช้ป้องกันตัวเองนะ อาวุธที่ดีที่สุดของคุณอะนะคะ ก็คือความคิดสติและปัญญาของคุณนั่นแหละคืออาวุธของคุณ นะ ไพ่ Romance Angel นะคะ ได้ Finances and Career Keep an Open Mind แล้วก็ Honeymoon ดูดีๆแล้วกันเนาะ ความหวาน มันหวานจริงไหม เนาะ มันหวานหรือมันขม ดูดีๆ บางคนน่ะ พูดดีนะ พูดดี แต่เหมือนว่าหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ เหมือนแบบหวังผลประโยชน์ การพึ่งพา เงินเงินทองทอง หรืออะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ให้กับเขาได้อะนะคะ เนาะ คนบางคนเหมือนว่ารู้หน้าอาจจะไม่รู้ใจ นะคะ เหมือนไพ่เขาอยากให้คุณนะเรียนรู้เรื่องคนไว้เยอะๆนะ ดูนะ ดูคนนะคะเนาะ คนที่จะเป็น soulmate กับคุณนะไพ่เขาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่มีอะไรแตกต่างจากคุณอยู่เหมือนกันนะคือแบบคนที่เป็น soulmate กับคุณน่ะ อาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่า เหมือนกันซะทุกอย่างอ่ะอาจจะเป็นคนแบบมีอะไรแตกต่างกันแต่ไอ้ความแตกต่างนั้นน่ะมันจะต้อง แตกต่างกันในลักษณะที่ว่าไม่ได้มาหาผลประโยชน์อะไรจากคุณไม่ได้มาเอาเปรียบอะไรคุณ มันเป็นความแตกต่างแต่สามารถที่จะแบบเติมเต็มกันได้มันต้องเป็นลักษณะนั้นน่ะนะคะเนาะ แล้วก็ไอ้ประเภทที่แบบปากหวาน ก็ต้องระวังว่าเขาจะมาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ นะคะดูดีๆแล้วกันเนาะ ขอให้คุณแบบมีสตินะแล้วก็ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ เนาะ ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะ วันจันทร์กับวันอังคารตัวเลขมีวันศุกร์อีกหนึ่งอันอะ ตัวเลขนะคะเลข0เลข4เลข5มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว A ตัว K ตัว L ตัว D ตัว P ตัว S ตัว L ตัว D ตัว H ตัว Z ตัว N ตัว V ตัว G ตัว U ตัว B ตัว C ตัว O ตัว U ซ้ำตัว I แล้วก็ตัว E โอเคพลังงานประมาณนี้เนอะ ถ้าจะเปิดใจให้ใครใหม่อีกครั้งหรือจะเปิดใจให้ใครเข้ามาก็แล้วแต่นะคะ ตัวคุณต้องแบบพิจารณาคนให้มากขึ้นเนาะ นะคะ โอเคพลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ นะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่ตัวคุณชื่นชอบแต่ถ้าหากว่าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ description นี้นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ